ไชยยา รมช.เกษตร นัดหารือผู้แทนชาวไร่อ้อย เงินอ้อยสด 120 บาท รับฟังปัญหาของผู้ปลูกอ้อย เร่งสะสางปัญหาและสานต่อโครงการ เรามาติดตามกันต่อนะครับสำหรับความคืบหน้านะครับเงินอ้อยสด 120 บาทนะครับนายชยาพรหมมารัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะครับซึ่งได้นัดหารือกับผู้แทนสหพันธ์ชาวไร่อ้อยแห่งประเทศไทยและชมรมสถาบันชาวไร่อ้อยภาคอีสานสหสมาคมชาวไร่อ้อยแห่งประเทศไทยและสมาพันธ์ชาวไร่อ้อยแห่งประเทศไทยนะครับ ซึ่งได้มีการนัดเข้าพบนะครับเพื่อหารือประเด็นการแก้ไขปัญหาที่เกี่ยวเนื่องกับเกษตรกรชาวไร่อ้อยนะครับณห้องประชุมกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ตามที่ทางนายกรัฐมนตรีนะครับได้มอบหมายให้ดูแลเร่งแก้ไขปัญหานะครับให้กับเกษตรกรผู้ปลูกอ้อยตั้งแต่ต้นน้ำกลางน้ำจนถึงปลายน้ำนั่นเองในวันนี้นะครับได้รับฟังปัญหาของเกษตรกรผู้ปลูกอ้อยและพร้อมนะครับที่จะสะสางปัญหาและสานต่อโครงการนะครับที่เป็นประโยชน์ต่อเกษตรกรอย่างทันทีนั่นเองครับ สิ่งหนึ่งนะครับที่ทางกระทรวงเกษตรนะครับรับผิดชอบก็คือการดูแลพี่น้องเกษตรกรและในส่วนข้อเสนอของพี่น้องเกษตรกรผู้ปลูกอ้อยนะครับที่ขอให้ทางกระทรวงเกษตรนะครับช่วยดูนะครับในเรื่องของปัญหาด้านเงินชดเชยนะครับในการตัดอ้อยสดจำนวนเงิน120 บาทต่อตันนะครับ เพื่อลดปัญหามลภาวะฝุ่น PM 2.5 นะครับซึ่งเป็นการสานต่อโครงการดังกล่าวนี้นะครับซึ่งจะเป็นประโยชน์ต่อส่วนรวมและช่วยให้เกษตรกรผู้ปลูกอ้อยนะครับลดการเผาอ้อยลงนั่นเอง รวมถึงพืชอื่นๆด้วยเช่นกันนะครับและทางกระทรวงเกษตรนะครับจะดูแลเงื่อนไขนี้นะครับให้เกิดความเรียบร้อยนอกจากนี้นะครับเห็นควรแก้ไขพระราชบัญญัติอ้อยและน้ำตาลทรายนะครับในปีพ.ศ. 2527 เนื่องจากการผลผลิตจากอ้อยนะครับสามารถต่อยอดได้นะครับในระดับอุตสาหกรรมรวมถึงสามารถสร้างงานได้นะครับและสร้างผลตอบแทนกำไร รวมถึงผลประโยชน์นะครับให้กับเกษตรกรผู้ปลูกอ้อยตัวจริงได้ทั้งนั้นนะครับ ซึ่งทั้งนี้นะครับจะขอรับข้อเสนอกับเกษตรกรนะครับและนำไปหารือกับกระทรวงอุตสาหกรรมและในส่วนของทางกระทรวงพาณิชย์ด้วยเช่นกันนะครับเพื่อแก้ไขปัญหาให้กับพี่น้องเกษตรกรผู้ปลูกอ้อยซึ่งให้ได้รับผลประโยชน์อย่างแท้จริงต่อไปนั่นเองครับ นอกจากนี้นะครับการสานต่อโครงการนะครับให้เงินช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรผู้ปลูกอ้อยแล้วนะครับเกษตรกรนะครับที่มาในวันนี้นะครับได้ขอให้กระทรวงเกษตรนะครับช่วยสนับสนุนในด้านอื่นอีกด้วยเช่นอาทินะครับในเรื่องของพันธุ์อ้อยนะครับและโรคพืชการดูแลพื้นที่ปลูกอ้อยนะครับในเขตปฏิรูปที่ดินสปก.ซึ่งในอนาคตนะครับคาดหวังว่านะครับให้สามารถเปลี่ยนที่ดินสปก.นะครับเป็นโฉนดที่ดินได้นั่นเอง ที่สามารถนะครับแปลงเป็นต้นทุนนะครับในการทำเกษตรได้ต่อไปด้วยนั่นเองครับ
สำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับผู้ชมทุกท่าน อย่าลืมกดติดตามท่านจะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆกับเรา แล้วพบกันใหม่คลิปหน้ากับคนเล่าข่าว ขอบคุณครับ